CIWS Close-in Weapon System ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นแนวป้องกันชั้นสุดท้ายของกองเรือรบหนึ่งในระบบที่โด่งดังและถูกใช้งานมากที่สุดในโลกคือ Phalanx CIWS ของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์คล้ายหุ่นยนต์ปืนใหญ่บนเรือรบ ที่มาและการพัฒนา Phalanx CIWS ถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ปัจจุบันคือ Raytheon ในช่วงทศวรรษ 1970 หลังจากที่กองทัพเรือสหรัฐตระหนักถึงภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีความเร็วสูง และบินในระดับต่ำ เช่น Exocet และ Styx ระบบ CIWS จึงถูกสร้างขึ้น เพื่อรับมือในสถานการณ์ที่อาวุธระยะไกลเช่นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหรือปืนใหญ่เรือไม่สามารถทำงานได้ทันเร็ว หลักการทำงาน Phalanx CIWS ใช้หลักการตรวจจับติดตามทำลายเป้าหมายโดยอัตโนมัติ 1. เรดาร์ค้นหาและติดตาม เรดาร์ของระบบจะตรวจจับเป้าหมายที่กำลังพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง 2. คอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงจะประมวลผลเส้นทางความเร็วและคำนวณจุดสกัดเป้าหมาย 3. ปืนกลแกทลิง 20 มิลลิเมตร M61 วัคเยิงกระสุนความเร็วสูงหลายพันนัดต่อนาทีเพื่อสร้างม่านกระสุน ทำลายเป้าหมายก่อนถึงเรือ ความเร็วในการยิงของปืนกลสามารถสูงถึง 4,500 นัดต่อนาที โดยใช้กระสุนเจาะเกราะพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อทะลวงตัวถังขีปนาวุธและทำให้มันระเบิดกลางอากาศ การออกแบบที่โดดเด่น Phalanx CIWS มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากระบบอาวุธอื่นๆ เพราะลักษณะคล้ายหอคอยปืนอัตโนมัติ พร้อมหัวเรดาร์โดมสีขาวด้านบนทำให้หลายคนเปรียบมันเหมือนหุ่นยนต์บนเรือ ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบสามารถตรวจจับและยิงเป้าหมายได้ โดยไม่ต้องพึ่งนักบินหรือเจ้าหน้าที่ควบคุม ติดตั้งบนแท่นหมุน 360 องศา ทำให้สามารถรับมือเป้าหมายจากทุกทิศทาง ขนาดกระทัดรัดสามารถติดตั้งได้แม้แต่บนเรือฟริเกตขนาดเล็ก สมรรถนะของ Phalanx CIWS กระสุนที่ใช้ขนาด 20 มิลลิเมตรแบบเจาะเกราะ Armor Piercing Discarding Sabot PDS อัตราการยิง 3 0 0 0 4 500 นัดต่อนาที ระยะยิงมีประสิทธิภาพประมาณ 1,500 เมตร เรดาร์สามารถติดตามเป้าหมายที่มีความเร็วสูงระดับเหนือเสียง น้ำหนักระบบราว 6-7 ตันขึ้นอยู่กับรุ่น การพัฒนาในรุ่นต่าง ฮ่า Phalanx CIWS ได้รับการปรับปรุงหลายครั้งเพื่อให้ทันกับภัยคุกคามสมัยใหม่ บล็อก 0 รุ่นแรกเริ่มใช้งานในปี 1980 บล็อก 1 เพิ่มความแม่นยำและความเร็วในการยิง บล็อก 1B เพิ่มกล้องตรวจการไฟฟ้าอินฟราเรดทำให้สามารถรับมือกับเรือเล็กและโดรนได้ CRAM พัฒนาต่อยอดโดยนำแท่น Phalanx มาเปลี่ยนปืนแกทลิง เป็นแท่นยิงขีปนาวุธริม 116 แรมทำให้ระบบมีทั้งปืนและจรวดในรูปแบบเดียว บทบาทในสนามรบ Phalanx CIWS ถูกขนานนามว่าเป็นผู้พิทักษ์เรือ เพราะทำหน้าที่เป็นด่านป้องกันสุดท้าย หากขีปนาวุธ หรืออากาศยานทะลวงการป้องกันระยะไกลมาได้ CIWS จะเป็นตัวหยุดยั้งไม่ให้เป้าหมายเข้าถึงเรือ ในหลายสงครามเช่นสงครามอ่าวเปอร์เซียระบบ CIWS ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพในการป้องกันเรือรบจากขีปนาวุธพุ่งเข้าใส่จริต